ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง boss แม่งก็เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้อันนี้อันนี้เหี้ยอันนี้เหี้ยจริงอันนี้เหี้ยจริง
โอ้โหอันเดอร์เทลไอ้สัตว์ อันเดอร์เทลเลยเฮีย
แม่
เว้ย
เอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่
อะไรนะ โตเว้ย
อ๋อแต่เหี้ยนี่มันโกงเกิน
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
เอออันนี้ช่องนี้อันนี้ช่องนี้อันนี้ช่องนี้โอเคอันนี้ช่องนี้
เห็นปะ
โอ้ยมึงยิงมึงก็
โอ้โหเฮียไม่ไหววะ
โอ้ ย ร้อย
ระวังไว้หลบไว้หลบไว้ มีใครรอดบ้างมีบงมีบีน
ทำไมเลือดมันทะลุหลอดเลยวะ
เออเรื่องไม่ทะลุหลอดเลยอ่ะ
โอ้ยให้ปลาเปรี้ยงหมัด
เอ้ยแต่ถ้ามันตายเราก็ไหวแล้วนะมันน่าจะเป็นเฟสแยกกับหัวเปล่า
โอเคนี่หลบ
กูเห็นคนอื่นมันก็ทะลุหลอดนะตีคนเดียวตีหลายคนอะ
อะไรวะกดวาร์ปปุ๊บตายปั๊บ
จะให้กู
อันนี้หมีขอบกล้องไม่โดนเลย
โอ้โห
น้องปกป้อง
เนี่ยกูเผลอแดดอีกแล้วไอ้
เฮ้ยพุ่งไปไหนอะ
เป็นไรเป็นไรเขาบอก
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อะไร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 
ไอ้เหี้ยชายเหี้ยนี่เหี้ยมาก
เว้ยเอ้ยกูโอ้กูรู้เทคนิคหลบไอ้ท่าเฮียนี่ละ
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเฮีย
ไม่เรียกกับดักในห้องทำงานได้ด้วยไอ้สัตว์
เอ้ย มันมีที่ให้โดดเหยียบอะ
โอ้ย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 
สี่
กูหลบไงเมื่อกี้
ว้าว ไกลแล้วทุกคน
สี่แสนแล้วสี่แสนแล้วผ่านมาครึ่งทางแล้ว โอ้โห
อย่าหล่นนะ
อยู่ระหว่าง
สวยละสวยละสวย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 
ตัวอะไรพี่กูยังอยู่อัดขอห้าวิ ไอ้อ้วนไอ้อัด ขอแค่สองวิวิเดียวเอ้ยชิวๆตรงนี้ชิวๆตรงนี้
ทางไม่ได้ไม่ได้โอเค
ผ่านตัวนี้ได้แล้วก็ทำหลายอย่างกันสบายกว่าเดิมแล้ว
เอ้ยเอเซนซีเขียวของเรานะเอเซนซีเขียวนะ
อ๋อเอเบ
โอ้ยตายสักทีกูเฮีย
เดี๋ยวไอ้
บอสอยู่ไหนกูไม่ได้ดูแล้วกูยิงมั่วหมดเลยอ่ะ ยิงกูไม่มองจอให้
อุ้ย
อันนี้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 โอ้ยไอ้สัตว์
บอสอยู่ไหนกูไม่รู้ว่ากูไม่ได้ทำ damage เลยกูยื้อให้พวกมึงอย่างเดียวเลย
แสนสาม
โอ้ยเหี้ยบินกูหมด
บินหมดเยี่ย
หกวิ
แม่งปีกปีกกูหมดลมอ่ะไอ้เหี้ย
มากอันนี้ หลบอย่างเดียว
สองสอง
เอา
อ่ะ
อะไรอะ
โอ้
เอ้า
เอาทำไมอะ
ตายเลย
ไปไหนอ่ะ
เลิกเฉยเลย
เอ้าอ้าว
เดี๋ยวก็หายไปแล้ว
เอ้ามึงหายแค่นี้เลย ตลกของกูเนี่ย
หาย
ใจเย็นก่อนน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น
กูกู
เช้าถึง
เอ้าหกโมงเช้าถึงเที่ยงครึ่งป่ะนี่หรอ
damage มันไม่พอแล้วนะ
เอ้า
เอ้า
เอามาอยู่
โหฝันร้ายเริ่มใหม่ลุมลุมตัดเลยทุกคน
จะผ่าครึ่งหลอดได้
burn เลือดให้มากที่สุดกูว่ากูน่าจะไม่ตายได้ เพราะว่ากูรู้เทคนิคตีหัวอยู่กูตีหัวอยู่อ๋อมันอ๋อไอที่เลือดมันแปดแสนว่าหัวกับตัวมันแยกกันเว้ยมันแยกนับเลือดหัวกับตัว ใครมาเนี่ย
ไอ้พวกไม่หลับไม่นอน
ไอควายแล้วมึงนอนเหรอไอเหี้ย
แม่
นอนอยู่แล้วไฟมันดับ
แสดงว่ามึงนอนไม่หลับมึงเลยรู้ว่าไฟดับ
ไม่มันร้อนอ่ะ
โอ้
พวกกูกำลังแย่มาทีกันอยู่เลยขั้นสูงสุดเลย
จริงเหรอทำอะไร
ตีบอสแม่งตัด
สารพัดเฮียทุกอย่างแม่งมาหมดอะตอนนี้โอ้ย
เลยว่าผมกำลังจะตายได้
ครั้งนี้กูตายเร็วเฮียมาโดนลำแสงเฮ้ยเพิ่มยิงมันโดนหน่อย
เหี้ยหลบไม่หลบ
โอ้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ยกูตายนะกูตายรอบแรกเลยเนี่ยกูยื้อมาตั้งนาน
นะพี่คนเดียว
สี่
เฮ้ย
ปีกกูหมด
โอ้ยไอ้อ้วนเอ้ย
สี่วิ
ปีกเครื่องหมดแรงไอ้เหี้ย
ไอ้ควายเอ้ยกูยื้อมาตั้งนานนัวเลย หลบนิดหลบหน่อยพอเฟสนี้ยิงต้องหลบก่อนนะลูกพี่ตีตัวนี้ได้กูค่อยไปนอนไอ้เหี้ยโอเคคราวนี้หลบแนวนอนหลบแนวนอนขึ้นลงก็พออย่าไปโดนฐานมันเยอะนะมันดันเราขึ้น
โอ้ยสั่นล้อเอาที่ขอไม่ทัน
โอ้ คิดเลยซึ่ง
เวลาโอเคกูหลบกูหลบได้หมดกูหลบได้หมดกูหลบได้หมด
โอ้แม่งเฟรมกูตกกระตุกจนกูมองไม่เห็น
โอเคกูอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูหลบก่อนกูหลบก่อนกูหลบก่อนโอเคกูกูจิกูเจ็บกว่าปกติกูเจ็บกว่าปกติ กูเจ็บกว่าปกติกูเจ็บกว่าปกติกูเจ็บกว่าปกติอ้าเหมือนกูจะตายเหมือนกูจะตายแต่ห้าวิกูจะเป็นไทยแล้ว
เก้าหมื่น
กูยังได้อยู่กูยังได้อยู่กูยังได้อยู่กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายเลยกูยังไม่ตายเลยโอเค
ห้าหมื่นสามแล้วห้าหมื่นสาม
รวมรวมเร็วเรื่อยๆวะ รวมเร็วเรื่อยๆวะ
ขยับไปเรื่อย
โอเคโอเคกูกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่ หลบอันนี้หลบไม่ยากอันนี้หลบไม่ยากอันนี้หลบไม่ยากแต่หมัดมึงเนี่ยกูไม่รู้กูจะเลือกหลบอะไรก่อนดีเจ็ดแม่ เหี้ยจะตาย เดี๋ยวกูจะตายจะกูตายนะกูตายนะกูตายนะกูตายแล้วนะกูตายแล้วนะ
ไม่ไม่มันก็ตายละ
ไอ้แต่แรก
ไม่ไม่มาตายแล้วมาตายแล้ว
ยอโอ้น้ำตากูไหลเลยว่ะเหี้ยกูยื้อมาตั้งนาน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย กูได้พิกซอมาแล้ว
ไปเลยเฮียกลับบ้าน
เฮ้ย
น้ำยาหิวเลือดแล้วหมดโอ้โหแม่งโคตร
กูชอบกูรักมากเลยแซลมอนน้ำแข็งไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยกูได้โอ้ย
อะไรเนี่ย
พิกซอระดับ godly มากูใช้เลยพิกซอระดับ
ได้ไม่สวยไม่โชว์
godly ด้วยเฮียมาตีไปในกระชันไอ้ซาดคราฟเลยเฮ้ย ไอ้ที่มึงให้กูมาเพิ่มคราฟเป็นของ summon สี่ร้อยเก้าสิบ damage craft ง่ายด้วยแต่ต้องตี boss ก่อนเรียกได้ว่าอันตรายอยู่
ไบโอมดรอปอะไรไอ้ที่พังบิงเกอร์มันเกิดมาเนี่ย
เราว่าไอ้ที่คุณเล่นที่เรา
เพลทเรียบร้อยกูได้เกาะที่ถึกกว่าเดิมแล้วหรือเปล่า
Two thousand years later.
สวัสดี tekxnine สมาชิก tekxnine ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Terraria สุดที่รักของเรา แล้วก็ จากคลิปล่าสุดก็ได้เป็นการตี golem หลังจากนั้นพื้นที่ผมเต็ม และผมก็ดำเนินเกมไปไกลมากแล้วเพราะงั้นจะสังเกตได้จากของ ก็คือเดี๋ยวจะมาตีย้อนให้โดยที่ใช้ของพวกนี้แหละ ดูให้หนุกละกัง
ดูไปเลย
จริงครับ
ดิงดึง
โอเคครับจบแล้วครับ
มัน
จบแล้วครับอ้าวแม่ง
แล้วก็เรือนี้นะครับผมไปก๊อปมาในพิน ไปก๊อปมานะครับ อย่าว่ากันเลย เป็นคนไม่มีความคิด
ตัวต่อไปนะครับ
แต่เรามีกันหมดแล้วลาเวนเจอร์
พูดลำตาในความตายแต่มึงเดี๋ยวมึงตายก่อนกูเรียบร้อยนะครับจบแล้ว
เอาเฮีย
ตายแล้วครับเรียบร้อยครับเร็วชิบหายเลยครับ
ครับ อ้าว
โอ้โห
จบไปในทีเดียว tekxnine มันก็งี้แหละไม่ใช่ช่องดังกูเล่นยังไงเรื่องของกู
เอ้ย
รอ tekxnine มาแล้วมายังเนี่ย
ดังดังแล้วค่อยดังดังแล้วค่อยเล่นตามลำดับให้
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนเดี๋ยวรีบมามึงอย่าลีลา
คิดจริงๆเหรอว่าจะทำใหม่ อ่าโอเคโอเค
ต่อไปนะครับพึ่งนะครับ
วิ
ใช่คร
ตัวตัวต่อัตัวแตนเตรียมตาย
บ ได้แล้วครับ
โอ้ย New World Record เลยอ่ะ
เออต่อไปก็ ตัวเหี้ยไม่รู้
เคนคร
มืดพอัดีเลยเอ้ย
บ โอ้
เอ้ยเหมือนกูจะตายเลยวะ
ตัวตัวตัวนี้จะตัวนี้จะตัวนี้จะช้าหน่อยนะครับ
ยิงไม่โดนอ่ะ
เอ้ามันหลบกูได้มันหลบค้อนกูค้อนปัตตภี
โอเคครับเรียบร้อย
วิ
อ้าวเอาเรียบร้อยแล้วครับ
ถือว่าแรงอยู่นะค้อนปัตตภี
เผื่อไม่ตายซ้ำศพให้ด้วยอ่าเรียบร้อย
เอาตายแล้ว
โอเคเลย
ต่อไปก็
อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมูลอดโอ้
อ้าวแล้วกูข้ามลูนาติกโอเคไม่เป็นไรทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าลูนาติกเขาทิสเป็นไงเดี๋ยวเขาไปตีย้อนให้อีกทีละกันนะ
ครับ
โอเคมูลอด โอเคครับ
เจ็ดเค เอา
ตำนานแห่ง
จบแล้วเหรอ
เอา
จบแล้ว จบหรือยังวะต้องตีตัวอะไรอ่ะ
ในตรงเนี้ย
เงินในข้างเล็ก
อยู่ข้างนอกเอ้ยเนี่ยกลับละ เย
อ๋ออยู่ไห้นวะ
ย
หาไม่เจอเลยอ๋อมึงมึงใช่ไหมเรียบร้อย
เอ้ยมันอยู่ข้างล่างกูนี่เอง
อ้าวกูตาย กูตายอ่ะพี่วี่
โว้ว
หลบ หลบไปก่อนละกัน เอ้ยมันยังไม่ตายเหรอเลือดมันหมดแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้ตอนเราตีตอนนั้นก็เป็นงี้ไม่ใช่เหรอ
โอเค
ตาล็อกกูตายแล้ว
เอาตายแล้ว
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีโอเคเหลือตัวสุดท้ายไป jungle กัน
ซิกโทรคืออะไร
ตัวนี้ตัวสุดท้ายละตัวนี้ง่ายมาเอาให้มันจบจบเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยมันฆ่า
โอเคครับจบแล้วคร
ตายแล้วคร
อ้าว
ับ
ับ
<laughs>
โอเคครับกูว่าไล่ให้หมดแล้วกูว่าคลิปเนี้ยเดี๋ยวได้ไปรวมกับพุทธอื่นไอ้เหี้ยชิวๆเลย โอ้กูได้หัวมาด้วย
อ่าน
อ่าบอลแม่งหายไปไหนวะ
มันหนอนไปแล้วอ่ะบอลมันหายไปแล้ว
วันเดตี้วันเพอร์โพส
เนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อกี้กูมาตรงเนี้ย
เฮ้ยเอ้า
เดี๋ยวกูกด
นี่มาแล้ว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 
อาจจะต้องรออะไรก่อนนะกูกูกูจะยืนรอตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย โอ้ย
มาแล้วมันมาแล้วกูแฟปปี้เบิร์ด
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย นี่กูมีของดุกฟิต เฮ้ย มันยิงด้วยอ่ะ มันไม่กูหลบอย่างเดียว
มันก็เหมือนบอสไอ้นี่ไง
โอ้ยตัวนี้เอาตายมาตาย
อ้าว
อุ้ยเฮียโอ้โหอย่างแรง
อ๋อ มาเร็วเกินกูต้องหลบไปเรื่อยๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูหลบอยู่กูหลบอยู่ เฮ้ย แม่งหลอกกูไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย เอ้ากูจะตีได้เมื่อไหร่นะลูกพี่อ่ะบินสวนหลังมึงออกมาเลย
โอ้โห นิ้วเมื่อยเมื่อกี้ไอสัตว์เอ้ย
มึงยังตีไม่
เฮ้ยต้อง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 ให้ต้องให้ทุกคนมาตรงนี้ป่ะทุกคนมาข้างหน้าก่อนป่ะ
ล่วงเลย
เออไป
อ๋อเหรอ ว้า
เออ
โอ้
ไง
โหนี่ไง
เฮ้ยนี่มันต้องตีเนี่ย
โอ้ยอ้วนฉลาดเว้ย
แล้วไงต่อเฮ้ย
ต่อไปนี่ของจริงไงเฮียกูตายแล้ว
อาวิ เฮียเราตาย
โอ้ยอะไรตีกูวะเมื่อกี้เก็บตังก่อน
เจ้าที่มันแคบมากเลยนะเนี่ย
ว้า
อ่า
เรากำลังจะ
อ้าว
ตาย
โอเค
แม่ง
น้า น้ารู้จักพ่อผมไหม พ่อผมชื่อภูผา
โอ้ย
ระเบิดมึงเอ้ย
ตีได้แล้วเหรอ
ไอ้ที่นั่นลอยไปไหนอ่ะเออไอ้
ไอ้เหี้ยนั่นมัน
เออ
สัตว์เจ็บไอ้เหี้ย
เนี่ย คราวนี้เลเซอร์แม่งเร็วขึ้นยังไงไม่รู้อะ
เดี๋ยวต้องไปตีตัวให้มันลอยไปก่อน
ไม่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 
ไปไม่ได้ดิเลือดมันไม่ลดไอ้สัตว์
มันมี healer ไม่ใช่เหรอ
เชี่ยเอ้า
เออ
เฮ้ยนี่ไง
มันมี commander defender แล้วก็ฮิว
เอานี่ไงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเอาฮะ
เนี่ยที่เหลือแค่
โอ้
สู้กับมันแล้ว
ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
หลบไม่ได้ละพี่พี่กูโดน damage สามร้อยไปอะ
เฮ้ยเฮียกูไม่เห็นแสงมันไอ้ซาด
โอ้เกลียดเลเซอร์เลยเลยเลเซอร์มันเหี้ยมากเลยอะ
กูไปนอนก่อนกูง่วงไอ้เหี้ย
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เออ
โว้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 
แม่งเอาจริงแล้วแม่ง
โว้โว้โว้
เฮ้ย
เอาจริงแม่งเอาจริง
ไอ้พอมาเอาจริงแล้วเราตายกันหมดเลยอะไรอ่ะ
แม่งเอาจริงทีเดียวหาย แม่งเอาจริงเอาหายมาเลยไอ้เหี้ยกูเคยกูลองตี boss มาแล้ว boss มันง่ายกว่านี้อีกแล้วเว้ย
ฮะง่ายกว่านี้คือยังไง
ไม่ไม่แสดงว่าถ้าเราจะเรียกอ่ะเราเราอย่าเราอย่ามายืนตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่คือคือมึงเข้าใจป่ะคือคือตัว boss มันเองอะ pattern มันอ่านง่ายกว่านี้อีกอะกูบอกเลย
ของของขี่พวกเรามันไม่ดีเว้ยต้องเป็น ตี ยู เอฟ โอ ก่อน เอายู
อะไรมันบินอัน infinite ไอ้เหี้ยไม่ใช่ปีกอ่ะโอ้ยไอ้นี่เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอฟโอของขี่อ่ะ
ได้ละ
เกือบเกือบได้ชีวิตกูนะ
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ยขายบินหลบไม่เก่งหรอวะแม่งไม่เคยเล่น Flappy Bird หรือไงวะ
ไม่เคย
กาก
เฮ้ย บันหนึ่งนะ
เพิ่มเร็วเพิ่มเพิ่มเร็วเพิ่ม
สอดระยะไว้ต้องสอดระยะ
ฮาวีฮาวี
สอดระยะไว้โอเคตรงนี้ได้อยู่ขวามาซ้ายไป
นิดนึงแล้วเช้า
แต่อาราบิกหนึ่งสองฮึบ มาแล้วของทัน ไอแดกกู
เค
แตกแล้ว
มา
เค
อ้าวกูโดนไฟ
มา มาดิมา
ฉีดเลเซอร์ตายหมด
อย่า
กูกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย ไอ้ควยไปโดนเลเซอร์ใส่สีแดงไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องใช้เราเอาเอาเอาดิคอร์ดเหรอ
ใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาดีต้องบินเอา
เร็วเอ้ยพวกมึงดูไม่เป็นแต่ว่ามันโจมตียังอ่ะ
เหลืออีกสองตัวไอ้สัตว์
นี่หลบนี่หลบหลบได้อยู่
เฮ้ย
สัตว์เหลือสองตัวอากแม่งแดดได้ไอ้เหี้ย
โอ้ควยมาหากู หากูไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอเคโอ้ย
เฮ้ย
เพิ่มจะตายแล้วเพิ่มเพิ่มจะตายอีกแล้ว
เฮีย มันพุ่งชนกัน
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮียติดเสาไม่เป็นไรเฮ้ย
ไหนมันอยู่ไหน
จำกัดวง
โยกู
อันนี้ขวา
อ่า
อ่ะอันนี้ตรงเอาไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยเผลอแดดเข้าเราอะ
เดนอ่ะ เดนเข้าอ่ะเอ้า
ว้า
อัดโทษคีย์บอร์ดกูมันเบิ้ลแล้วมันแดดเข้าไฟวอล
ไอ้คีย์บอร์ดกูมาเดนเข้าควยจัดเลยเหี้ย
เฮ้ยเริ่มเริ่มจับทางมันได้แล้วแต่ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถึง skill จุกเรากากเราเริ่มจับทางมันได้
แปดเก้า
เราเริ่มปรับตัวได้แล้ว
ควย
<laughs> กูว่าแล้วไม่ต้องพูดอย่างนี้ชัวร์เลยไอ้เหี้ย กูว่าแล้วมันพูดเหี้ยกูไอ้เหี้ย
กูแป๊บนึงกูกูเหมือนจะบัฟแป๊บ
กูว่าแล้วมันพูดคำนี้ให้กูไอ้เหี้ย
ไอ้ยาบัฟตัวไหนมาขายว่าสิ
เอาตรงแล้วเพิ่ม ไอ้ควาย
กลัว
เอ้ยไม่ไม่คือปกติมันมันไม่ได้เบียวอะไรเลยเว้ยแต่ว่าแบบพอมีไอ้เหี้ยตัวขาวๆเนี่ยมามันก็กลายเป็นอย่างเงี้ยมโหฬากาไข่
เออ ตัว
พอ
แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้มีมกูตัวตัวยาบัฟอะไรอ่ะ
ไปโดนไอ้เหี้ย
ไม่โดนดังอู้เลย
ไม่โดนดังอู้ลบสองเจ็ดหกไอ้เหี้ย
อ่ะ
แรงจังวะ
โอ้ยเออ
นี่ไงไม่โดน
อะไร
แตกแล้วแตกแล้ว
มันไม่โดนจริงวะบิม
แตกแล้วแตกแล้วไอ้เหี้ยแตกแล้ว
อะไรแตกอะไรแตก
น้ำแตก
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไปอยู่วะไปอยู่วะไปอยู่วะพี่ไปอยู่วะไปอยู่วะ
โอ้ยมันเข้าเฟสที่ตอนไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้
โอเค ใช้สายตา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 เนี่ยกูแวดหลบใช้สายตาใ
กูโดนอะไรเตีย
แต่ตาขวา
ช้สายตาใช้สมองใช้สมองสมองกูสมองกูได้มาจากอะไรสมองกูได้มาจาก
ซ้าย ไปหาแค่ไปหาพ่อ
L เฮีย L
เออได้จากแอลแน่เป็นอันเวอร์ไอ้เหี้ย
ไปไปอัดเฟนออก
อ่า
อันเป็นหลอกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ย พี่ผมขอพี่ถือว่าผมได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอ้าว
โฮลี่สเปียร์เพิ่มเยอะ
ประเทศไทย
โอ้ยมันสมาร์ทกูทุกคนมันสมาร์ทกูมันสมาร์ทกู
ประเทศไทย โอ้ประเทศประเทศไทยต้องชนะครับ
มะเร็งพร้อมมะเร็งพร้อมมะเร็งพร้อมมะเร็ง มะเร็งมะเร็ง
ประเทศไทย
เดี๋ยวอย่ามึงอย่าทำให้กูผิดหวัง
แหม
เอ้ยยื้อก่อนยื้อ
ให้กู กูบอกว่าอย่าทำให้กูผิดหวังไอ้เหี้ย
โอ้ยสิบห้าวิก็ยื้อไม่ได้อะไรวะ
โอ้
เนี่ยตะเกียบตะเกียบกับวีเดียวอะกูจะออกได้ออกแล้วอะแม่งกูลังได้คลอดแล้วไอ้เหี้ยมึงกัด
<laughs>
เอาอีกรอบทีเรียกอีกรอบทีมีที่เรียกอีกรอบปะ
มีมีมาเล่นอินฟินิตี้เลยเหี้ย
จะเรียกเฮียนักหนาวะเฮ้ย
หนักที่ขี่มึงได้ที่ขี่แล้วอะ
กูยังไอ้ กูไม่ได้ที่ขี่ดุกฟิตลอนเนี่ย
เอา
แต่กูได้แล้วเย้
กูได้กูมีแต่น้องมามีโปโกนี่เฮีย
ช่างแม่งเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยมาชีนกัน
มึง มึงอยากรู้ว่ากูได้อะไร
เอาได้ละ
ได้อะไร
ไหน
กูได้สเก็ตเตอร์
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เนี่ยเดินตามกูเนี่ย
กูไม่ได้เฮียเลยเลย
เชี่ย
สเก็ตเอเลี่ยน
เพิ่มมาแมชชีนกันปะ
เฮ้ย
เอามาอะไร
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แต่มันมันใช้มานาไม่ได้ใช้กระสุนอะมันใช้มานาไม่ใช้กระสุน
แต่กูว่ายังเอาตัวนี้อยู่ดี ไม่ใครสู้ดักน้องดากอนโฟลี่กูได้ละช่วยบ้านเพิ่มไฟไหม้
ตีเลย ตีบอสกันเลยวัยรุ่น
เหี้ยสำหรับผัดซีอิ๊วไอ้เหี้ย
อืม
แล้วพูดได้ไงวะ
เอาเฮียกี่แอคไอสัตว์แม่งแอคเบลไอเฮียโอ้โห
ไงเนี่ยมันเพิ่มไปแล้ว
สำลักแล้วพูดทำไมวะพี่ เดี๋ยวแม่งหนักกว่าเดิมอีก เอ้าเฮียอะไรวะ
เอา
สามร้อยเลยเหรอทีเดียวอ่ะ เรายังหลบไม่ได้เลยนาย เดี๋ยวยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
ตายแล้วหนึ่ง
เรายังเหม่ออยู่เลย
ตามต้นอ่ะต้นอ่ะ
เย้
เฮ้ย เฮ้ยเฮียหลบเกือบหมดไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเฮียเอ้า
โอ้ย
ตัวหนึ่งเลือดส้มแล้วโอ้ยกูไปเดินผ่านไฟมันว้าวมันน่าจะเอาจริงแล้วล่ะ
หาเมาส์ตัวเองไม่เจอ
โอ้ยไอ้เหี้ยไฟ
หาเมาส์ตัวเองไม่เจออยู่ตรงมือไงพี่
<laughs>
ไอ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 ลูกศรเมาส์อ่ะ
หา cursor หา cursor
หาเมาส์เลยไม่เจอ
หาเมาส์ไม่เจอกูงง มึงบอกหาเมาส์ไม่เจอีมาสองรอบแล้วบิม
เฮ ย
เอ้าเอ้า
อ้าวตายว่ะ หาคีย์บอร์ดไม่เจอ
ฮะเอ้าโดนได้ไงวะหลบทนแล้วไม่ใช่เออ
อะไร
โอ้ย
อย่างงงอย่างงงอย่างงงเยอะงงเหมือนกัน
แปดหมื่นหกหมื่นแล้วหกหมื่นนิดเดียวนิดเดียว
จูไปก่อนสิบวิ
สิบวิสิบวิไม่เอา
เอ้ยเนี่ยมัน ห้าหมื่นแล้วเนี่ย
สองหนึ่งพื้นฐาน
เฮ้ยเวอร์ไอ้เฮียสองหมื่นสี่เนี่ย
แสงใส่อุ้ยหมื่นหมื่นสามแล้วหมื่นสามแล้ว
หมื่นสามหมื่นสามหมื่นสาม
เออ
เหลือแค่นี้
ทำไมเหลือกูอ่ะ
เหลือกูด้วย
โอ้ย
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
คืออะไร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 
อะไรเหี้ยอะไรเนี่ยมาแล้ว
กูว่า
โอ
drop แล้วปะไม่
้ยในที่สุด
drop โอเคบอสไม่ drop สูง
โอเคงั้นก็ไม่กุ้ม
น่าจะเอาของมาได้ยังไงอ่ะ
ก็เพราะว่านี่มันไม่ใช่ boss ใหญ่ไงเพราะ
ตรงอะไรเปล่า
boss ใหญ่มันคือโพวิไลกอสเนตแต่นี่มันแค่ guardian ไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ไงเราเข้าในวิหารได้แล้วเข้าในวิหารได้แล้ว
หรือว่ามัน drop ถุงวะ
ไอ้นนท์เข้าในวิหารได้แล้ว
ไม่รู้
อันนี้มันแค่ guardian ไง
มันอาจจะ drop ถุงหรือเปล่าแต่กูไม่รู้
boss หลักมันชื่อกอสเนต
กูเข้ามาในวิหารข้างในได้แล้ว
วิหารมีอะไร
ไม่รู้เนี่ยยูกูรู้อะ
เนี่ยลงมาด้านล่าง
กูไม่ได้ถุงเลยอะมันเอาไว้เรียก
มีทางลง
boss อีกตัวหนึ่งไงในวิหารอะ
เออนี่นี่เนี่ยเนี่ยตรงตรงเนี้ยนนท์ตอนตอนแรกเรากดน้ำยา wormhole ลาวามันในนี้เว้ย เออไม่ใช่ wormhole
อ๋อไอ้ตรง
นอนนอนนอนทุก
ผิดไอ้
ข้างล่าง
คนนอน
ไอ้ตรงด้านล่างมาได้อยู่แล้วพี่กูว่ามาเคยมาแล้ว
นอนได้จริงวะเนี่ย นอนนอนเลยเฮียนอนนอนจริงเฮียนอนนอนเลย
นอนนอน
เอนเลยตัวลูกพี่มันอะ
นี่ไงที่เรียกมันเอาที่ summon มากดใส่ตรงนี้
เออไปทำเลย
ก็จะเจอพ่อมัน
เออ
อ๋อเราต้องตีตรงนี้
เออ
โอเค
มาแล้วจ้า
โอ้
โอ้
ฉันรอที่ขอได้นะฉันรอที่ขอได้
แต่บินไม่จำกัดนะตอนนี้ยังบินไม่จำกัดอยู่
ล้านเก้า
ล้านเก้า
ฮะ กูต้องหลบจากที่แบบแม่ง
ลานเก้า
ทำงานทำงานปีซื้อทำงานปีซื้อทำงานเอา
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่า
โอ้ยดุจริงว่ะ
โอเคไอ้นนท์ยอมแพ้
ไอ้เฮียนี่ดุจริงว่ะ
ขออนุญาตไม่สู้ตัวนี้ ขออนุญาตไม่สู้นะตอนนี้ใครจะตีตีเลย
โอ้โหไม่
ผมไม่ตี
โอ้
ตีกูห้าร้อยสัตว์
โอ้ดุจริงว่ะ
ห้าร้อย
กูดุเลย
ไอ้อ้วนมึงมึงมึงเอาไอ้ที่เรียก boss ตัวแรกมาดิไอ้ตัวนั้นอะ
อ่าอ่าได้ไหนวะอยู่ไหน
เราชนะการเดียนแล้ว
โอฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอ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 
มึงจะมึงจะโอแล้วบิมมึงจะโอแล้ว